จับแขนเขาไว้แน่น แรงของเธอแรงมาก เขาไม่สามารถหลุดออกได้ น้ำเริ่มท่วมจมูกเขา ไม่ต้องกลัว การจมน้ำไม่เจ็บมาก หายใจไม่ออกสักพัก แล้วก็จะสบาย แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป อนุชาสิ้นหวัง เขาใช้มือที่ว่างจับเชือกที่ผูกไว้ที่เอว ดึงแรงๆ หวังว่าเชือกจะไม่ขาดหรือหลุดจากต้นไผ่ แต่เชือกยังแน่นดี ไม่มีทางหนีหรอก ฉันจะไม่ปล่อยคุณไป ฉันรอคนแบบคุณมานานแล้ว คนที่ใจดีพอที่จะเชื่อฉันและมาช่วย อนุชาเริ่มขาดอากาศ สายตาเริ่มมัว เขาเห็นใบหน้าของมณีเข้ามาใกล้ เธอยิ้มด้วยใบหน้าที่ซีดขาว ริมฝีปากเป็นสีม่วงเขียว ไม่นานแล้ว อีกสักพัก แล้วคุณจะเป็นเหมือนฉัน แล้วเราจะโทรหาคนอื่นๆด้วยกัน หาเพื่อนใหม่มาอยู่ด้วย ในนาทีสุดท้าย อนุชานึกได้ว่าเขาพกมีดดำน้ำมาด้วย เขาคว้ามีดออกมาและแทงใส่มณี แต่มีดแทงทะลุตัวเธอไปโดยไม่มีอะไรขวาง เหมือนแทงใส่น้ำ ฉันตายแล้ว มีดไม่ทำอะไรฉันได้ มณีหัวเราะ ยอมรับเถอะ คุณหนีไม่ได้แล้ว อนุชาปล่อยมีดทิ้ง แล้วใช้มือทั้งสองข้างกอดโทรศัพท์ของมณีไว้แน่น ถ้าเขาต้องตาย อย่างน้อยหลักฐานก็ต้องรอด เขาหยิบโทรศัพท์ตัวเองออกมา กดโทรหาตำรวจ แม้ว่าจะอยู่ใต้น้ำ เขาก็ยังพยายามพูดเท่าที่ทำได้ ผม อนุชา อยู่ที่บ่อน้ำ หลังวัดโพทอง มีหลักฐาน คดีมณี ดาวแปลง ผู้ใหญ่บ้านสมชาย สายโทรศัพท์ขาดเพราะน้ำเข้า แต่อนุชาหวังว่าตำรวจจะได้ยินบางส่วน มณีดึงเขาลงไปข้างล่าง ไม่มีใครช่วยคุณได้แล้ว ยอมรับเถอะ อนุชาหายใจเอาน้ำเข้าไป ปอดเขาเริ่มเผาไหม้ สายตาค่อยๆดับลง ความรู้สึกเริ่มหายไป ช่วงสุดท้าย